ข้างล่างออกสามเก้า งวดงวดก่อนเอางวดก่อนมันออกหยังก็เจ็ดเนาะ
ครับ
สามศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดข้างล่างออกเก้าเจ็ดแม่นบ่
ครับ
เก้าเจ็ดจับจากสามลงมาใส่เก้า สามเก้า สามเก้าบัดนี้ สามมันเป็นสามเก้าเนาะ จากตัวนี้ศูนย์สามมันกลับมาจุดตัวนี้ มาเป็นศูนย์สามมันก็มันต้องไล่ไปในหาตัวนี่
อืม ครับ
บางงวดมันออกสาม หกศูนย์สาม สามเก้ามันก็คือตัวนี้สามเก้าลงมาอยู่นี่เก้าอยู่เหมือนเดิม
ครับ
บัดนี้งวดที่มาสารพัดไล่ตามตามสูตรมันก็เอาคือสามตั้งสามไว้ เห็นบอกสามตัวนี้เก้า ลงมาใส่ตัวนี้ แม่นอยู่เหรอ ดูก่อน <laughs> ออกสามเก้า มันจะมีหก มีหกมีสาม แล้วก็มีเก้ามีศูนย์ภายในหาตัวนี่จับมา มาบริหารกันนะนะก็เอิ้นบริหาร แต่ว่าสิได้ในสูตรนี้เด้แต่มันเข้ามาสองงวดในผู้ผู้เฮ็ดนั่น
ครับ
แต่เลขที่มันออกหกปีแล้วมันก็ออก ศูนย์สองแปดสามตัวบน ข้างล่างออกศูนย์ศูนย์
อืม ครับ
แต่มันก็ต้องศูนย์นี่มันต้องยังอยู่อยู่แล้ว
ศูนย์ยังอยู่
แม่นงวดสิมา
อ๋อ
แต่มาคำนวณอีกอีกเทื่อก่อนมันยังบ่มั่นใจปานใด <laughs> แม่นแต่ว่าปู่ว่าศูนย์อยู่
ครับ แต่ว่าศูนย์อยู่เนาะคิดว่าศูนย์อยู่เนาะ แต่ว่าสิอยู่หลักใดเท่า เท่านั้นแหละเนาะ
แต่มันสิอยู่หลักใดเพราะมันหกปีที่แล้ว
อืม
กับเลขมันออกงวดมันออกเดือนแรกปุ๊บออกหกสองแปดแม่นบ่ หกสองแปด บาดนี้ไปเดือน เดือนมกรา มกราปีที่แล้ว มันก็มี หก หกแปดสองบ่ มกราปีที่แล้วเด้ มันจะออกซ้ำกันอยู่ เดือนมกราจึงว่ามามัน จะมั่นใจมั่นใจศูนย์เนี่ยแต่ว่ามาเดือนนานศูนย์ต้องอยู่
ครับ
แต่สิเป็นศูนย์หยังนั่นแหละ ศูนย์ศูนย์ก็เป็นได้ ไม่เป็นศูนย์แปดมันจะมากลับกันก็ได้เพราะมันมันเคยออกกัน
อืม
สองศูนย์สองแปดสามตัวบนข้างล่างออกศูนย์ศูนย์หกปีที่แล้วเด้อ
ครับ หก ปีที่แล้ว
แต่สิได้ในจุดนี้ก็งวดนี้คือมีงวดหน้าก็มีสามหก สามหกแล้วก็ สาม ศูนย์เก้าที่มันยังบ่ออก ภายในเด็กหาตัว ห้าตัว เดี๋ยวเอาใหม่ ตบใหม่ก่อน <laughs> เนี่ยตายยังไงกันเนี่ย <laughs> มันเขียนเลย งวดที่แรก ออก สามศูนย์ เจ็ด สามศูนย์เจ็ด มางวดนี้ออก หกมันหกข้างล่างออก เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดปึ๊บ เห็นบ่
ครับ
สามลงมาใส่เก้า ก็มาเป็นสามมาก่อนปึ๊บ สามมาเก้ามาปึ๊บ สองตัวล่าง อ่าสองตัวล่าง สองตัวมันก็กลับแค่ตัวศูนย์สามสามศูนย์ ถ้าสิไล่ไปไปไล่งวดหน้าบัดนี้ ก็เอาหกเสีย สาม หกแม่นบ่ ตัวนี้ศูนย์กับเก้า มันอยู่ มันปูได้ถือนะ มีสามหกกับศูนย์เก้า งวดก่อนงวดที่มามั่นใจสามหก ศูนย์เก้า ศูนย์หกตัวหนึ่ง เรียกไปในหาตัวนี่หาตัวที่มันออกงวดนี่เอามามาบริหารนะมาซับไปซับมาลองเบิ่ง
อืม สับไปสับมาบริหารเบิ่ง
แม่น แต่มันแต่มันมันมาในสูตรนี่มันต้องมันมันต้องมาอีกนะออกอีก
มาลบไล่กันลงมาเลยบ่
เอามาเอามาใส่ใส่กันเลยนะ หกศูนย์สามแม่นบ่หกศูนย์หกศูนย์สาม หกศูนย์สามแล้วก็สามเก้าถ้าตั้งไว้เนี่ยสามเก้า สามเก้าปึ๊บ เอาหกมาใส่สามนี่ก็ได้
อืม
มันก็เป็นหกสามแม่นบ่
ครับ
ถ้าเอาศูนย์มาใส่เก้ามันเป็นศูนย์เก้าแม่นบ่
อ๋อ
ศูนย์เก้า ถ้าเอาสามมาใส่สามก็เป็นสามสามบัดนี้
ครับ
มันก็สิได้ในสูตรนี้มันมันบ่ยากปานใด
อืม แต่ว่าศูนย์คิดว่าศูนย์น่าสิอยู่เนาะ ปู่ว่าศูนย์น่าสิอยู่เนาะ
แต่ศูนย์มันน่าสิอยู่เพราะหกปีที่แล้วมันอยู่สามตัวพุ่น
ครับ
ทั้งศูนย์สองแปด แต่ก็ทั้งศูนย์ศูนย์
อืม
สองตัวสองตัวล่างออกศูนย์ศูนย์นี่หกปีที่แล้วเดือนเดือนที่มาเนี่ย
ครับ
แต่ปีนี้ก็เดี๋ยวมันต้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งพุ่นล่ะมันสิมาในในตัวเก่าบ่ งวดนั้นครับแต่ว่าถ้ามีผู้นี่ก็ ซื้อขึ้นซื้อลงผู้ให้เขาไปเล่นครับ ห้าศูนย์สาม แต่เขาก็เล่นห้าศูนย์สามศูนย์สามอะไร
อืม
แต่หกศูนย์สามเขาบ่เล่นกัน
ครับแต่ว่างวดนี้ปู่ ปู่บอกว่าศูนย์อยู่นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ศูนย์อยู่นะครับ ศูนย์อยู่ ศูนย์น่าจะอยู่
น่าจะอยู่ศูนย์
ศูนย์อยู่นะครับ
แม่นเพราะมันเคยเคยเคยออกมาแล้วมันจะออกมาซ้ำอีก
อืม
ตั้งแต่แต่มันออกเดือนแรกมันออกหกสองแปดแม่นบ่ หกสองแปด หลายปีที่แล้วมันเคยออก หกสองแปดออกสองเทื่อ ภายในปีหนึ่งนั้น แต่มันมากลับกันแค่เลขสามตัวจะมากลับกันนะนะกลับไปกลับมาเลขตัวเก่านี่ละ
ครับ
ก็คือซ้ำนี้กันมันเลขเลขตัวเก่าเด้ที่มันออกหมด ก็ที่ตัวเก่าแล้วเนาะศูนย์สาม
ครับ
ศูนย์สามเก้าเก้าเจ็ดนี่มันก็
ศูนย์ ศูนย์สามเจ็ด โอ้ ศูนย์ สามศูนย์เจ็ด ตอนนั้นมันออกเราก็มา
แม่น
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สามมันก็เลขในตัวเก่านี่แต่แต่ว่าตัวเก่ามันเก่ามันอยู่สองสองงวดใช่มั้ย
อืม
มันก็เก้าเจ็ดมันนี่ก็เก้าสาม ปูไม่เฮ็ดก็ได้อยู่เก้าสามสามเจ็ดงวดหัน
ครับ
ที่มันออก
อ๋อ
ได้ทั้งทั้งสามเจ็ดทั้งเก้าทั้งสามเก้าทั้งเจ็ดเก้า
ครับ
ที่ที่ปูเฮ็ดมานี่การนี้เลขที่มันออกงวดที่แล้วนี่
อ๋อ คิดเอาแบบนี้เลย
แม่มันง่ายๆมันบ่ต้องไปได้สูตรแต่กับบัดนี้มาเบิ่งเลขเพิ่นเลขที่เขาไปเฮ็ดดังๆนะส่วนมากมันสิบ่นี่เด้มันเลื่อน
มันขยับเนาะ
เออขนาดเลขเลขรถเจ้าภาษาเห็นบอกที่เพิ่นนั่งอิหยังแบบหนึ่งเก้าเก้าศูนย์สี่บ่คือหยังนั่น
เก้าศูนย์สี่
เออบ่ออกแต่เลขต้นปีมันออกอยู่หนึ่งหกเห็นบ่หนึ่งหกมันออกหนึ่งหกมันออกหนึ่งห้า
ครับมันหนี
เลขรถ
มันหนี
อ้าวกันก็รถมาแค่แต้มไปคำว่ารถมันก็สิเป็นแน่ๆแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ
ถ้าผู้คำนวณเป็นก็สิพอได้อยู่ <coughs> ก็ลองเบิ่งงวดหน้าคือมันออกสองแปดกับศูนย์ศูนย์นั่นแหละแค่สองตัวนะ
อืม สองแปดกับศูนย์ศูนย์ทันสิมา
แม่นงวดงวดวันที่หนึ่งนี่
ครับ
สองแปดกับศูนย์ศูนย์แต่จะเอาเลขตัวนี้มามาลองมึงอีกก็ได้เพราะมันมันกับฟันธงบ่ได้นะ
ครับ
เพราะของนี้เขาบ่มีผู้ใดแนมเห็นเลยก็บ่
บ่มีผู้ใดฮู้แล้วเนาะ
แม่นมีผู้ใดรู้ผู้ใดแนมเห็นมันสิออกเป็นนั่น
แต่ปู่มักศูนย์ มักศูนย์ มักศูนย์
จึงว่าหายังเลขห้าศูนย์เลขห้าหกดังขนาดใดแม่นบ่
เออ
เก้าห้าดังขนาดใด
ครับ
ก็ยังตัดเบิดเลย
อืม
โอ้ยเดี๋ยวยังแต่ผู้คงบ่บอกว่าคนมาหาผมสามหุ่นเนาะ
<laughs> เนี่ยอาจารย์ฝันงวดที่แล้วคนมาหาเพิ่นสามคนใส่หมวกกันน็อก
อืม
ทั้งสามคน อาจารย์ก็บอกว่าสามมันก็สามอยู่แล้วอาจารย์แต่หมวกกันน็อกมันเป็นศูนย์เพราะฟันธงเรื่อยๆนั่น
อ๋อ
ก็บอกแค่นี้
ครับ
<laughs> งวดนั้นนี่นี่เรื่องจริงให้คุยกันนี่แต่ว่าอาจารย์ยังขนหัวลุกอยู่
ครับ อ้าว
เขียนไว้ในในหันในไอ้พญานาค
อืม นี่นะครับ
สามศูนย์เจ็ดแม่น
พญานาค
สามศูนย์เจ็ดตรงๆ
งวดนี้งวดนี้นะครับ ปู่บอกว่าศูนย์น่าจะมานะครับ ศูนย์น่าจะมา ท่านผู้ชมท่านใดชอบนะครับ ก็ตามสูตรนะครับ ง่ายๆนะครับ
ศูนย์น่าจะมาแล้วก็สองสองแปด
ศูนย์น่าจะมา
ไปออกเมื่อหกปีแต่หกปีที่แล้ว
ครับ ศูนย์อยู่ ศูนย์อยู่ ปู่บอกสอนศูนย์อยู่นะครับ งวดนี้
ศูนย์อยู่
ศูนย์อยู่ ผมก็ชอบอยู่นะ มันก็ศูนย์นี่ เอ้า เอ้า โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ
อ่าสาธุ <laughs>
เอานะครับ ท่านผู้ชมนี่ ปู่ในงวดที่แล้วนี่ หกศูนย์สาม รางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ นี่ มีแต่ศูนย์สามทั้งนั้นนะครับ
สี่ตัว ติดแค่สองตัวหน้า
โอ้ พี่แค่สองตัวหนาเนาะครับ รางวัลที่หนึ่ง นี่นะครับ งวดนี้ก็ศูนย์อยู่นะครับ ศูนย์อยู่ ปู่ว่าศูนย์อยู่